ซื้อมาสก์ไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย หรือว่าเป็นมานานแล้วนะคะ เราจะบ่นแบบสายฝออย่างไรดี Where can I buy mask, seriously? คือที่ไหนเนี่ยที่ฉันจะหาซื้อมาสก์ได้นะ <gasps> ช่วยบอกที หรือ I can't buy a mask anywhere. ฉันหาซื้อมาสก์ไม่ได้สักที่เลยนะคะ หรือ It's so hard to find หรือว่า buy นะคะ one at the moment. It's so hard to find one at the moment ก็คือว่ามันหายากมากจริงๆนะคะ ในการจะซื้อมาสก์หนึ่งอันตอนนี้ หรือว่า It's so hard to buy one at the moment. มันหาซื้อยากนะคะ คือจะซื้อยากหรือว่าจะหายากก็ได้เช่นกัน คือ to find หรือ to buy ก็ได้ค่ะ หรือ I can't buy one, not even online. คือฉันหาซื้อสักอันไม่ได้เลย แม้กระทั่งออนไลน์นะคะ หรือ Let me know where I can buy one or more. That would be fantastic. คือบอกฉันด้วยนะว่าถ้าเกิดฉันหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง จะหนึ่งอันหรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีเลยนะคะ หรือว่า Nowhere is selling masks. คือไม่มีที่ไหนเลยที่ขายมาสก์ณตอนนี้นะคะ หรือ Not a single drugstore is selling masks at the moment. ไม่มีร้านขายยาสักที่เลยสักแห่งเลยที่ขายมาสก์ณตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ พี่ขอแด่มาสก์ที่หายากจังเลยณตอนนี้หน่อยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบดูวิดีโอ 1 นาทีซ้ำไปมา ก็อย่าลืมกดเปิด notification รับการแจ้งเตือนจากเพจ Facebook ครูพี่วิกด้วยนะคะ